สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพ็ญก็สิพามาเก็บต้นคะน้าเม็กซิโก หรือว่าต้นผงชูรสเนาะค่ะ เพ็ญเอิ้นต้นผงชูรสค่ะ มื้อนี้เพ็ญสิเอาไปเฮ็ดเป็นผงค่ะ สำหรับปรุงเครื่องปรุงหมูเนาะค่ะ ปรุงรสเนาะค่ะ สำหรับที่เพ็ญบ่กินผงชูรสเนาะค่ะ เพ็ญก็สิเอาใบตัวนี้ค่ะ ไปตากแดดแล้วก็เอาไปเฮ็ดเครื่องปรุงค่ะ ค่ะ พอเก็บมาได้แล้วค่ะ เพ็ญก็สิเอามาล้างเอาเศษฝุ่นเนาะค่ะ เศษฝุ่นที่จับนำใบต้นผงชูรสเนาะค่ะ หรือว่าคะน้าเม็กซิโกของเฮาเนี่ย เพ็ญสิเอาล้างทำความสะอาดออกให้สะอาดเนาะค่ะ ล้างจนกว่าเขาสิสะอาดค่ะ ประมาณ 2-3 น้ำเนาะจ้า ล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ก็คือล้างจนให้เขาสะอาดแล้วเนาะค่ะ เพ็ญก็สิเอามาซอยค่ะ ส่วนตรงก้านนี่ค่ะ เพ็ญสิบ่ใส่เนาะจ้า สิเอาเฉพาะส่วนใบค่ะ เพ็ญสิเอามาซอย ซอยเป็นชิ้นกะประมาณบ่น้อยบ่ใหญ่ปานใดเนาะค่ะ เดี๋ยวเพ็ญสิซอยให้เบิ่งค่ะ เพราะว่าเพ็ญสิเอาไปตากแดดอีกรอบหนึ่งจ้า ค่ะ สิซอยประมาณชิ้นส่ำนี้เนาะค่ะ เพราะว่าการที่เฮาซอยแล้วค่ะ เอาไปตากแดดเขาสิได้แห้งเร็วเนาะค่ะ พอหั่นเสร็จเรียบร้อยเนาะค่ะ เพ็ญก็สิเอาไปตากแดดเนาะค่ะ สิใส่ถาดตากเนาะค่ะ ถาดนี่ก็สิมีความร้อน เวลาเขาถูกแดดก็สิเฮ็ดให้ใบของต้นไชยาของเพ็ญนี่แห้งเร็วเนาะค่ะ การตากนี่สิใช้เวลาการตาก 2-3 มื้อเนาะค่ะ หรือว่าตากจนกว่าใบของเขาสิแห้ง เราสามารถเอามาปั่นหรือว่าเอามาบดได้เนาะจ้า ค่ะ แค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ เดี๋ยวเฮาไปตากกันเลยเนาะจ้า ค่ะ ใช้เวลาก็โดนเนาะค่ะ ถ้าท่านใดบ่อยากใช้เวลาในการตากโดนก็สามารถเอาเข้าตู้อบได้เลยเนาะจ้า การเข้าตู้อบมันก็สิเป็นเวลาที่สั้นแล้วก็เฮ็ดง่ายขึ้นเนาะค่ะ ตากแดดได้ทั้งหมด 3 แดดแล้วเนาะค่ะ สังเกตเบิ่งว่าเขาก็จะมีความกรอบแล้วเนาะจ้า ถ้าท่านใดบ่อยากตากแดดโดน หรือว่าใช้เวลาโดนคือเพ็ญเนาะค่ะ ก็สามารถเอาเข้าเตาอบได้เนาะค่ะ ก็สิใช้เวลาง่ายเนาะค่ะ สะดวกรวดเร็วกว่านี้เนาะค่ะ ค่ะ ไปใส่เครื่องปั่นแล้วก็ปั่นกันเลยจ้า ค่ะ พอเฮาปั่นละเอียดแล้วเนาะค่ะ เพ็ญก็สิเอามา เอาใส่ตะแกรงเนาะค่ะ เอามาร่อนอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ เพื่อให้ผงเขาละเอียดกว่านี้เนาะจ้า ค่ะ พอเฮาเฮ็ดแล้วเฮาก็สิได้ประมาณนี้เนาะค่ะ เดี๋ยวเพ็ญสิเอามาร่อนเนาะค่ะ ก็คือส่วนนี้ที่เพ็ญใส่ประมาณครึ่งหนึ่งเนาะค่ะ ก็ปั่นออกมาแล้วเขาก็ลดลงปริมาณส่ำนี้เนาะจ้า ผงที่ใดที่เขาปั่นบ่ละเอียดเนาะค่ะ ก็เฮาสิบ่เอาเนาะจ้า สิเอาส่วนเฉพาะส่วนที่ละเอียดเนาะค่ะ ไว้ถ้าไปปรุงอาหารเนาะค่ะ ก็วิธีร่อนก็ร่อนง่ายๆค่ะ แค่นี้ค่ะ ตัวที่ใดเขาบ่ละเอียดเนาะค่ะ เขาก็สิยังอยู่ในกระชอนอยู่เนาะค่ะ อันนี้เพ็ญสิเอาไปปรุงสำหรับท่านใดที่สิบ่กินผงชูรสเนาะค่ะ ก็คือเพ็ญบ่กินผงชูรสเนาะค่ะ เพ็ญก็เลยหาแนวทางเอาต้นแบบต้นผงชูรสเนาะค่ะ เพ็ญก็เอิ้นยากแหน่จักหน่อยเนาะค่ะ ต้นผงชูรสหรือว่าต้นคะน้าแมกซิโกเนาะค่ะ ก็เอามาเฮ็ดวิธีนี้ค่ะ เพราะว่าเพ็ญสิเอาไปใส่ผัดหมู หรือว่าสิเอาไปใส่แบบแกง แบบผัดแบบแกงหยังได้ทุกอย่างเนาะค่ะ สำหรับท่านใดที่บ่กินผงชูรสเนาะค่ะ สำหรับเพ็ญเองเนาะค่ะ ที่บ่กินผงชูรสค่ะ แต่ค่ะ ส่วนตรงนี้เพ็ญก็สิเอาไปปั่นอีกรอบหนึ่งเนาะค่ะ หรือว่าท่านใดบ่อยากปั่นก็เอาถิ่มได้เลยนะจ๊ะ บ่เป็นหยังค่ะ ค่ะ พอเฮาปั่นได้แล้วเนาะค่ะ ผงเขาก็สิเป็นแบบนี้ค่ะ ก็สิไปเก็บไว้ในกระปุกเลยเนาะค่ะ เวลาเฮาสิเอาไปปรุงกับข้าวเนาะค่ะ เพ็ญก็สิใส่ประมาณนี้เนาะค่ะ 1 ช้อนโต๊ะหรือว่า 2 ช้อนโต๊ะก็แล้วแต่ความชอบเลยเนาะค่ะ รสชาติก็สิเป็นแบบใดแม่นบ่ค่ะ สิบอกว่าก็คือรสชาติก็สิบ่คือผงชูรสแบบโดยตรงเนาะค่ะ ก็คือสิทดแทนกันได้ ก็ความหวานของหยังก็สิบ่ค่อยมีปานใดดอกค่ะ เพราะว่าเขาก็เป็นผักเนาะค่ะ แต่ว่าก็สิมีความนัวขึ้นน้อยหนึ่งจ้า ก็สำหรับเพ็ญที่บ่กินผงชูรสเนาะค่ะ เพ็ญก็มาเฮ็ดวิธีให้เบิ่งง่ายๆ เนาะจ้า ค่ะ ถ้าท่านใดสิเอาไปลองเฮ็ดนำเบิ่งก็ได้เด้อจ้า ก็มีประโยชน์เนาะค่ะ เพราะว่าผักคะน้าเม็กซิโกหรือว่าต้นผงชูรสของเฮาก็สิมีรสหวานอยู่แล้วเนาะค่ะ แต่เวลาเฮาเอามาเฮ็ดแบบนี้ก็มาปรุงเครื่องก็สิมีรสชาติที่แปลกไปอีกแบบเนาะค่ะ ก็คือรวมๆ แล้วก็มีประโยชน์แล้วล่ะค่ะ เพราะว่าสำหรับเพ็ญที่บ่กินผงชูรสเนาะค่ะ หรือว่าท่านใดกินก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ อันนี้เพ็ญก็มาแชร์ให้เบิ่งเนาะค่ะ ว่าเป็นวิธีนี้คือทางเลือกสำหรับคนที่บ่กินผงชูรสเนาะค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ จ้า ถ้าผู้ใดสงสัยเนาะค่ะ ก็คอมเมนต์ใต้คลิปแล้วก็สอบถามเพ็ญได้เด้อค่ะ เพราะว่าอันนี้เพ็ญเฮ็ดกินเองเนาะค่ะ ก็เฮ็ดกินเองแล้วรสชาติของเขาก็แซ่บเนาะค่ะ เพ็ญก็เลยเอามาแชร์บอกต่อเนาะค่ะ ค่ะ ถ้าท่านใดมีความรู้เกี่ยวกับแบบนี้ก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปก็แนะนำเพ็ญได้เด้อจ้า ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ จ้า